ท่านผู้ชมครับการสู้รบระหว่างกองทัพฟิลิปปินส์และกลุ่มติดอาวุธมาอูเต้ในเมืองมาราวีนั้นยืดเยื้อเข้าสู่สัปดาห์ที่ 3 แล้วนะครับแต่ว่าทางกองทัพฟิลิปปินส์ก็ยังไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั้งหมดของเมืองไว้ได้ล่าสุดนี้เกิดเรื่องอีกแล้วนะครับเมื่อสหรัฐอเมริกาอ้างว่าได้ส่งความช่วยเหลือไปให้กับทหารฟิลิปปินส์ตามคำขอของกองทัพแต่ว่าผู้นำของฟิลิปปินส์อย่างประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้นั้นกลับปฏิเสธอย่างไม่ไว้หน้าบอกว่าไม่เคยขอความช่วยเหลือจากอเมริกาครับ วันนี้รัฐบาลฟิลิปปินส์ได้จัดพิธีเชิญธงชาติเนื่องในวันชาติครับซึ่งเป็นวันครบรอบ 119 ปีของการประกาศเอกราชขณะที่เมืองมาราวียังคงมีเสียงระเบิดและเสียงปืนดังกึกก้องซึ่งการสู้รบระหว่างกองทัพและกลุ่มติดอาวุธมาอูเต้ที่ยึดพื้นที่ในเมืองมาราวีมาตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคมทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วรวม 217 คนครับเป็นทหาร 58 นายพลเรือน 21 คนและนักรบกลุ่มติดอาวุธอีก 138 คน ขณะเดียวกันตอนนี้กำลังเกิดข้อโต้เถียงระหว่างสหรัฐและฟิลิปปินส์ครับเมื่อกระทรวงกลาโหมสหรัฐเปิดเผยเมื่อวันเสาร์ว่าทหารพิเศษของสหรัฐราว 50-100 นายที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปร่วมซ้อมรบในฟิลิปปินส์ได้ช่วยเหลือฟิลิปปินส์สู้รบกับกลุ่มติดอาวุธในเมืองมาราวีด้วยโดยภารกิจครั้งนี้มีทั้งการสอดแนมทางอากาศการกำหนดเป้าหมายการดักฟังทางอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารและการฝึกอบรมครับ แต่ว่าประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้ได้บอกเมื่อวานนี้ว่าเขาไม่เคยติดต่อขอความช่วยเหลือจากสหรัฐและเขาไม่รู้เรื่องทหารสหรัฐจนกระทั่งพวกเขาเดินทางมาถึงครับ ขณะที่นายซุงคิมเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงมะนิลาไม่ยอมตอบคำถามครับว่าใครเป็นฝ่ายร้องขอการสนับสนุนกำลังทหารสหรัฐและบอกด้วยว่าไม่ใช่เรื่องเหมาะสมที่จะให้รายละเอียดแต่ก็ยืนยันว่าความร่วมมือยังดำเนินอยู่และกองทัพฟิลิปปินส์ก็พึงพอใจครับ ประเด็นความร่วมมือของสองชาติพันธมิตรเก่าแก่นี้ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับเนื่องจากประธานาธิบดีดูเตเต้ซึ่งรับตำแหน่งช่วงกลางปีที่แล้วประกาศไว้ว่าจะดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างอิสระและขอแยกทางจากสหรัฐในแง่การทหารและเศรษฐกิจรวมทั้งจะส่งทหารและที่ปรึกษาชาวอเมริกันกลับประเทศจึงยังไม่ทราบแน่ชัดว่ากองทัพฟิลิปปินส์ข้ามหน้าข้ามตาประธานาธิบดีดูเตเต้โดยตัดสินใจขอความช่วยเหลือด้วยตัวเองหรือไม่ครับ